สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสติยานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันอังคารที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องไปเริ่มที่แสดงความยินดีกับจู๊ดเบลลิงแฮมกันหน่อยนะครับผมคว้าอีกหนึ่งรางวัลนะครับ นั่นก็คือ Golden Boy สองพันยี่สิบสาม จาก Tutto Sport นะครับที่ตูรินนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ แล้วก็ไปฟังบทสัมภาษณ์ของจู๊ดเบลลิงแฮมด้วยนะครับ ยินดีกับน้องเขาด้วยนะฮะ แล้วก็ไปดูสถานการณ์ของดานี่การ์บาฆาลด้วยนะครับ ที่ตอนนี้นะฮะมี สื่อคาดการณ์แล้วนะครับว่า น่าจะได้พักประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ แล้ว หนึ่ง เดือนน่ะทันเทพแล้วกัน <laughs> นะครับอาจเดี๋ยวไปตามกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยอัปเดตของเออร์ลิงเบราฮาลันนะครับผมที่ทางสโมสรนะฮะคาดว่าเฮ้ยถ้าช่วงเนี้ยแหละตลาดหน้าหนาวเนี่ยไปคุยกับเอ็มบัปเป้แล้วเอ็มบัปเป้ไม่คุยอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ไม่เอาแล้ว และจะหันไปคุยกับเออร์ลิงเบราฮาลันแบบจริงจังนะครับ โอ้โห จะได้จริงหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะยากอยู่นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผม ผมก็ต้องจู๊ดเบลลิงแฮมกันก่อนนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการได้รับ รางวัลต่อเนื่องนะครับ จากโกปาโทฟี่นะครับเมื่อเดือนปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มาได้รางวัลนี้จากตุโตสปอร์ตที่อิตาลีนะครับ จู๊ดเบลลิงแฮมเนี่ยก็คว้ารางวัล Golden Boy สองพันยี่สิบสาม นะครับด้วยการโหวตอันดับหนึ่งนะฮะเหนือจามาลมูเซล่าที่ตามมาอันดับสองนะครับซึ่งเป็นรางวัลที่สองต่อจาก โคปาโทฟี่อย่างที่บอกนะครับในงานนี้แหละนะซึ่งมีบทสัมภาษณ์ของจู๊ดด้วยนะครับจู๊ดเบลลิงแฮมบอกว่าผมมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพื่อคว้าชัยชนะให้มากขึ้นที่จะเป็นไปได้นะ ผมสนุกกับการเล่นให้กับประเทศของผมอังกฤษและเรอัลมาดริดด้วยเช่นกัน มีความกดดันอย่างมากแต่ผมก็มีความสุขที่เป็นตัวแทนของทั้งสองทีมนี้ผมจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อคว้ารางวัลทั้งสองให้ทั้งสองประเทศนี่แหละนะทั้งเรอัลมาดริดและ อังกฤษนะครับอ่ะไปดูภาพบรรยากาศกันนิดนึงนะครับ ยินดีมากนะครับ กับจู๊ดเบลลิงแฮมเนี่ยโอ้โหตอนนี้คือแบบ ไล่ล่าคว้ารางวัลนะครับก็รับรางวัลส่วนตัวไปก่อนอันนี้ก็ถ่ายกับ บูตาเกนโยเนาะ อ่านี่ก็พ่อกับแม่จู๊ดเบลลิงแฮมนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ลาไปต่อกันที่ข่าวของอ่าคนนี้กันบ้างนะครับผมดานี่การ์บาฆาลนะครับไปอัปเดตกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้เขาจะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับผมยังมีกำหนดไหมนะฮะแล้วก็ทางสโมสรประกาศเป็นยังไงบ้างนะครับ ทางสโมสรของเราเนี่ยก็ประกาศ Official นะฮะในเว็บไซต์ก็บอกว่าหลังจากการทดสอบสภาพร่างกายของดานี่การ์บาฆาลนะครับโดยทีมแพทย์ของเรอัลมาดริดเนี่ยเขาได้รับการวินิจฉัยว่ามีอาการบาดเจ็บ กล้ามเนื้อฝ่าเท้าซ้ายนะครับ โดยความคืบหน้าเนี่ยต้องรอการประเมินต่อไปนะครับแต่ แต่สื่อไม่รอนะฮะทางสโมสรจะต้องรอการประเมินสื่อไม่รอนะฮะ ที เจ โกเปออกมารายงานเลยทันควันนะครับบอกว่าดานี่การ์บาฆาลเนี่ยจะต้องใช้เวลาพักฟื้นอย่างน้อยประมาณหนึ่งเดือนนะครับถ้าประมาณหนึ่งเดือนก็อีกสี่เกมหลังจากนี้นะครับจะไม่ได้ลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดแล้วจะเป็นใคร ท่านเทพ บางคนบอกว่าเฮ้ยไม่เอาเอานาโชลงสิใช่นาโชลงได้ครับแต่ลองคิดนะตอนนี้เราไม่มีสล็อตกองหลังเลยนะครับกองหลังของเราอาราบาคู่รูดิเกอร์ใช่ไหมแล้วก็นาโชเป็นคนสำรอง ถ้าสมมุติเอานาโชลงแบ็คขวา แล้วอ่ะจับพลัดจับผลูในเกมไหนกองหลังเจ็บไปหรือว่าแบบอ่ามีอาการแบบไม่ฟิตหรือว่าอะไรที่มันเห็นอ่ะแล้วฟอร์มมันตกชัดเจนอ่ะแล้วมันไม่มีเปลี่ยนแล้วนะครับหรือว่าอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้อาจจะเอาอ่าได้อะไรนะ นาโชลืมชื่อไปดิ <laughs> ลืมชื่อดีกว่านาโชนะครับไปอยู่ทางบ้านแบ็คขวาก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วถ้าเปลี่ยนอ่าเอาไม่ว่าอาราบ้าออกหรือรูดิเกอร์ออกก็นะฮะเปลี่ยนแล้วก็เอาลูคัสบัตเกตลงไปแทนก็ได้อันนี้ก็ต้องมารอดูอันเช่อีกทีนะครับว่าเขาจะเลือกแผนไหน นะครับผมถ้า หลังจากนี้อ่ะเอาง่ายๆเลยนะครับผมเบติสเนี่ย ดานี่กาบาคาวไม่ได้ลงชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สิ่งดีก็มีนะครับเขาบอกว่าเกมเบติสจะได้พี่มดนะลูก้าโมดริชกลับมานะครับจะข่าวดีมากดีน้อยก็แล้วแต่คนจะคิดแล้วกัน <laughs> นะครับผมแต่ตอนนี้กองหลังแม่งอ่วมมากเลยว่ะ มันจะไหวไหมวะนะ ก็หนึ่งเดือนนะครับคงไม่มากไม่มายนะครับเจออีกทีก็ปีใหม่นู่นเลยนะครับสำหรับดานี่กับคาวและปิดท้ายด้วยเออร์ลิงเบราฮาลันนะครับ มาจากรีเลโบนะครับเขาก็บอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเล็งเป้าหมายเออร์ลิงฮาลันนะฮะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ในการเสริมทัพตำแหน่งกองหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดในเวลานี้คือท่านประธานเป้นะฮะกิเลียนเอ็มบัปเป้นี่แหละ ว่ามาดริดเนี่ยอาจจะไปเข้าไปโน้มน้าวไปเจรจากับเอ็มบัปเป้นะครับในเดือนมกราคมนี้นะครับหยุดก่อนนะบางคนคิดว่าเข้าไปซื้อเลยนะไม่ใช่นะครับผมรีเลโบเขาบอกว่าเข้าไปเพื่อเจรจาตามกฎบอสแมนนะครับเพราะว่าหกเดือนคุยได้นะครับตอนนี้ไม่ผิดกฎละนะครับโจ่งแจ้งได้เลยนะ เพราะว่าจากไปคุยบอกว่าเฮ้ยเอ็มบัปเป้โอเคนะตกลงแล้วนะปากเปล่าโอเคห้ามบิดพลิ้วแล้วซัมเมอร์เราจะเซ็นนะเอ็มบัปเป้ต้องอ่าแบบยอมรับทางวาจาก่อนในช่วงซัมเมอร์แต่ถ้าเอ็มบัปเป้บอกว่า ผมขอดูก่อนได้ไหม ได้ไหมแค่อีกหกเดือนเองอะไรประมาณนี้สโมสรเราก็จะไม่รอนะครับแล้วถ้าหากเป็นอย่างนั้นนะฮะสโมสรจะหันไปไล่ล่าเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ที่ต้องการนะฮะมีความต้องการเหมือนกันที่จะมาอยู่กับทางเรอัลมาดริดนะครับ โอ้โหแต่เอาจริงนะถึงถ้าสมมุติเราพลาดประธานเป้จริงนะ ก็ยาก สำหรับเออร์ลิงฮาลันด์ยากเหมือนกันนะครับสัญญาก็ยังยาวอยู่นะครับเป็นตัวหลักของซิตี้ด้วยเป๊ปไม่มีทางปล่อยเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ก็ไม่มีทางน่าจะย้ายไม่ไม่มีทางหรอกที่จะย้ายนะฮะในช่วงซัมเมอร์หน้าน่าจะอีกหนึ่งหรือสองซัมเมอร์ไปข้างหน้านะครับ แต่ผมผมยังมีความเชื่อลึกๆนะว่า ประธานเป้มันจะแบบ เออมันจะมันจะรับปากอ่ะ เออผมเข้าใจนะหลายๆคนก็เบื่อเบื่อมากนะฮะที่จะแบบตามข่าวเอ็มบัปเป้เนี่ยแล้วบอกว่าแบบ เออไม่รู้ว่าเออมันจะมาจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเออผมเข้าใจนะผมเข้าใจทุกคนนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับผมคือ โค้งสุดท้ายอันนี้มันฟางเส้นสุดท้ายจริงๆอ่ะเอ็มบัปเป้มันมันไม่ได้มีอะไรที่จะเสียแล้วอ่ะถ้าถ้าไม่เอาอ่ะจะเสียซะมากกว่าสำหรับตัวประธานเป้เอง นะครับผมคิดว่าโค้งสุดท้ายเชื่อไหมเขาเลือกเออเขาเรียกว่าเออโอเคเดี๋ยวผมเซ็นสัญญาแน่นอนนะครับถ้ามันเป็นฟรีอย่างที่บอกนะครับถึงมันจะเป็นฟรีจริงนะฟรีในค่าตัวนะแต่มันไม่ได้ฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะมีค่าเงินกินเปล่าค่าเอเย่นนะฮะโบนัสให้ประธานเป้รวมๆกันแล้วอะไรประมาณนี้นะมันจะเยอะ <laughs> มาเยอะพอสมควรนะครับรวมๆกันแล้วอาจจะหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเราก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวค่อยมาตามข่าวอีกทีแต่บางคนบอกว่าโอ้โห ไม่เอาแล้วเอ็มบัปเป้เอานี่แหละนะฮะเออร์ลิงฮาลันด์นี่แหละสุดยอดที่สุดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันนะว่าสถานการณ์กองหน้าเนี่ยฤดูกาลนะฮะในช่วงตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วปิดอ่าไม่ใช่ปิดท้ายสิเป็นแถมข่าวนะฮะแถมข่าวก็คืออ่าชุดนี้นะครับเป็นเขาบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจะปล่อยชุดนี้ออกมาในช่วงเดือน อ่ามกราคมและธันวาเอ้ยไม่ใช่ธันวาสิมกราคมและกุมภาเออในช่วงปีหน้านะครับผมเพราะว่า มันเหมือนแบบเข้าคอนเซปต์ winter time อ่ะเออคอนเซปต์หน้าหนาวก็ปล่อยเสื้อแจ็คเก็ตออกมานะครับเหมือนเสื้อเอาลงก่อนสนามนั่นแหละใส่วอร์มใส่ใส่ไว้ขายเอาง่ายๆนะฮะใส่ไว้ขาย นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะครับอัปเดตข่าวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ